มันเป็นกิจกรรมเด็กกับกิจกรรมผู้สูงอายุก็คล้ายๆกันนะคะ เขาเรียกว่าฝึกทักษะนะฝึกทักษะได้ด้วย มันจะรักษาความที่จะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า ได้อยู่นะ ทักษะเด็กกับทักษะผู้ใหญ่กับทักษะผู้สูงอายุ ยายเป็ดก็เคยไปเลี้ยงดูผู้สูงอายุในศูนย์ เขาก็จะหาสีหาอะไรมาให้เด็ก หากรรไกรมาให้ตัดกระดาษอย่างเงี้ย เหมือนกันฝึกเหมือนกันเลยค่ะ ฝึกเด็กกับฝึกผู้ใหญ่เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆเขาก็จะสอดเข้าประมาณนี้ นี่ถ้าภาพจริง ภาพจริงก็จะประมาณนี้ นี่ ได้ข้างหนึ่งแล้วค่ะ ภาพจริงการเล่นของเขาก็จะประมาณนี้ คือการที่เขาต้องเล่น เขาก็จะเล่นแข่งกันทีนี้ มันก็จะมีรถต่างๆ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณน้องมาลีค่ะ ขอบคุณน้องมาลีเด้อ <laughs> ยายมาระบายสีเล่น ไม่มีอะไรทำก็เลยมาระบายสีเล่นค่ะ จะลงแล้วล่ะ จะลงแล้ว ได้ข้างหนึ่งแล้ว ได้ข้างหนึ่ง เขิน แม้แต่จะมานั่งเว้าอยู่คนเดียวก็เขิน ก็เลยมาระบายสีเล่น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องมาลีมากมายเลย ไม่ได้ไปหาน้องมาลีเลยช่วงนี้ ไม่รู้วุ่นวายกับอะไรมากมาย <laughs> ขอบคุณนะคะ ความวุ่นวายของเราเนาะ เมื่อวานนี้ว่าจะส่งหลานกลับบ้าน เขาก็ไม่ยอมกลับ เขาก็ไม่กลับค่ะพี่น้อง เลยต้องอยู่ต่ออีก ก็เลยจะรอกลับวันที่ 6 วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ รอกลับกับปู่กุล ปู่กุลไปเที่ยวเกาหลีอยู่ <laughs> รอปู่กุลกลับมา เขาจะกลับกับปู่กุล เขาบอก เมื่อคืนนี้ส่งกลับขึ้นรถแล้วร้องไห้ ร้องไห้หนัก ก็เลยสงสาร ก็เลยไม่ให้กลับ ขอบคุณมากมายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหมือนของเขาไหม <laughs> เหมือนของเขาไหม ได้ข้างหนึ่งละ เดี๋ยวค่อยมาทำทีละข้างเนาะ <laughs> ได้ข้างหนึ่งแล้วค่ะ ตัวเขาไปเล่นอยู่นะ ไปวิ่งเล่นอยู่นะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ